คือกูตั้งใจไปโรงหนังเชี่ยกูนึกว่าสวนสนุก คุยหาของอะมึง get ปะลองลองเปิดเลยเออตรงนั้นเลยมึงมึงลองเปิดลองเปิดลองเปิด
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง Pechon
สวัสดีครับทุกคน Pechon ครับผมมึงเคยเป็นกันไหมไอ้ที่แบบแค่อยากไปดูหนังแล้วแบบอยากอินกับบรรยากาศของมันกูแค่อยากไปดูหนังสบายๆเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับผมแล้วก็เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวนะเออเพราะบางทีแบบเออหลายคนอาจจะแบบไม่ติดไงจริงไม่ติดหรอกแต่กูแค่แบบ <laughs> ก็แอบหงุดหงิดในใจมึง get ไหมมันมีครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยไปดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งเว้ยรอบนั้นเนี่ยผมไปคนเดียวคือกูเนี่ยไปตั้งใจจะไปดู Spider-Man No Way Home ผมจะ spoil เนื้อเรื่องนิดนึงนะทุกคนนะเออผมเนี่ยนั่งอยู่ประมาณแถวบนเว้ยแล้วมันมีเด็กกลุ่มหนึ่ง สามถึงสี่ คนจะนั่งอยู่ด้านล่างอ่าให้นึกภาพตามกูเนี่ยจะอยู่แถวประมาณแถว D น้องจะอยู่ประมาณแถว F ไม่ก็แถว G ระหว่างหนังที่ดูไป Spider-Man มันจะมีแบบไอ้ No Way Home อ่ะมันจะมีแบบในเรื่องตลกตลกบ้าง ขำกูเข้าใจอันนี้กูเข้าใจน้องก็ขำปกติหัวเราะขำเสียงดังอันนี้กูเข้าใจกูก็ขำ แต่ทีนี้ไอ้ที่มันแบบค่อนข้างแบบหงุดหงิดใจกูก็คือมันจะมีอยู่หลายฉากที่แบบฉากจริงจังมั้ง กูจำได้อยู่ฉากนึงกูจำได้ขึ้นใจเลยสัตว์คืออันนี้ spoil เนื้อเรื่องนะ spoil เนื้อเรื่องนะมันจะเป็นฉากที่สไปเดอร์แมนแม่งแบบกำลังจะลาจากกับ เอ็ม เจ แล้วก็เนทเพื่อนรักมันก็จะมีฉากแบบเออโรแมนติกนิดนึงฉากจูบของสไปเดอร์แมนน้องแม่งขำคือน้องแม่งขำแบบมึงขำในชนิดที่แบบได้ตั้งแต่ล่างสุดได้ยันด้านด้านบนอ่ะคือเป็นเรื่องที่กูไงดีอาจจะแค่แบบน้องอาจจะแค่แซวแบบเฮ้ยมึงดูดินั่นคนจูบกันภาษาเด็กกับมึงเอออะไรอันนี้อันนี้เหตุการณ์แรกที่กูเจอแล้วกูรู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึงแต่ว่าอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้ว่าแบบเออเด็กมันอาจจะแบบไอ้มึงคนเขาจูบกันแม่งไอ้เหี้ยกูกูเข้าใจได้อันนี้กูเข้าใจได้เหตุการณ์ต่อมา <laughs> ไอ้ไอ้เหตุการณ์นี้กูโคตรจะไม่เข้าใจแบบพี่มึงทำไปทำไมคืองี้เว้ยกูไปดูหนังเรื่องนึงจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรโฟร์คิงสองมั้งถ้าจำไม่ผิดกูไปดูเว้ยเรื่องตามนะผมที่นั่งผมเนี่ยจะอยู่ติดกับทางเดินเว้ยคือมันจะมีบันไดเดินลงไปหาที่นั่งอ่ะรู้ใช่ที่นั่งกูจะติดกับทางเดินทีเนี้ย อ่ะกูก็นั่งนั่งดูไปเพราะวันนั้นคนเยอะมากแม่งเว้ยแบบไอ้เชี่ยมึงแบบคนเต็มโรงอ่ะกูก็ดูดูหนังไปเว้ย อยู่ๆมันมีพี่คนนึงแม่งดังลั่นโรงเลยกูจำได้สัตว์เสียงโทรศัพท์ที่แกเดินออกไปรับเดินออกไปปุ๊บรับปกติถ้าเกิดรับโทรศัพท์ใช่ไหมอยู่ในโรงหนังมันก็ควรที่จะแบบเออมันจะคุยโทรศัพท์มึงคุยแบบไปคุยแบบด้านนอกถูกไหม แต่นี่คือแบบมึงมึงคิดตามภาพนะเว้ยโรงหนังมันเข้ามาใช่ไหมอ่ะจินตภาพเป็นประตูเว้ยตัวนี้คือประตู พอเดินเข้ามาปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บมันจะมีสองทางให้ขึ้นไป ฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งสิบเอ็ดถึงยี่สิบฝั่งนี้จะเป็นที่นั่งของเบอร์หนึ่งถึงสิบ ปุ๊บขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีแบบไงเดียจุดเลี้ยวของบันไดอะตรงนี้เพื่อขึ้นไปแล้วก็แบบเข้าไปนั่งได้รู้ใช่ไหมพี่แกแม่งยืนคุยอยู่ตรงไอ้จุดเลี้ยวบันไดไว้ให้พูดภาพก็คือพี่แกยืนคุยอยู่ตรงบันไดในโรง มึง get ปะอันนี้ที่นั่งกูอ่ะตรงนี้คือที่นั่งกูนะ พี่แม่งยืนคุยอยู่ตรงนี้ ไอสัตว์ กูบอกเลยตรงนั้นอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะได้ยินพี่เขาหมดเหมือนเป็นเพื่อนพี่เขาแบบคุยหาของมึง get ปะเออเออใช่เนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นไงแบบอยู่ด้านบนอ่ะลองดูดิ นี่เนี่ยลองลองเปิดเลยเออตรงนั้นเลยมึงลองเปิดลองเปิดลองเปิดเออกูบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะแม่งได้ยินหมดได้ยินจนนึกภาพตามไอ้สัตว์พี่เขาคุยอยู่แบบนั้นอ่ะประมาณไอ้เชี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงได้มึงไอ้สัตว์บ้าปะเนี่ยก็คืออ่ะถ้าคุยเบาๆกูเข้าใจแต่พี่แม่งแบบก็อยู่ตรงนั้นไง อยู่ตรงนั้นน่ะลองลองดูดีๆสิแบบเออหาดีๆหรือยังทำไมมึงไม่ไปช่วยหากันที่บ้านไอสัตว์มันเป็นอย่างนั้นได้สักพักจนไม่รู้ว่าอันนี้มั่นใจว่ามีพี่เดินมีคนในโรงหนังเดินไปเตือนพี่เขาหรือ พี่เขาออกไปเองหรือพนักงานมาเตือนแต่ใช่พอพี่เขาออกไปกูแบบดีใจมากแบบโอ้โหพี่มึงไปได้สักทีนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงก็โรงหนัง <laughs> ฝากกันด้วยไปเรื่องเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายครับก็จะเป็นอ่ามันอันนี้เป็นเรื่องตอนที่ผมอยู่ค่อนข้างเด็กแล้วกันผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปดูหนังอ่าส่วนมากประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมักจะไปคนเดียวไปไปนั่งดูไงมันก็จะฟินๆหน่อยแบบจดจ่อกับหนังได้อันนี้กูชอบมันมีอยู่ครั้งหนึ่งกูไปดูเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้อ๋อ Avengers Endgame ไอสัตว์เรื่องนี้นานมาก อ่ะกูก็นั่ง Avengers ผมไปดูสองรอบนะผมรอบแรกเนี่ยผมไปดูแบบตอนเข้าโรงก็ไปดูแล้วก็อีกรอบนึงคือไปนั่งดูแบบตอนวันนั้นเจอเรื่องเครียดก็เลยแบบไปนั่งดูให้ผ่อนคลาย <laughs> เจอกลุ่มเด็กอีกแล้ว <laughs> กลุ่มเด็กอีกแล้วกลุ่มเด็กเนี่ยเหมือนเขาจะมากับผู้ใหญ่คนนึงกูก็นั่งดูไปโอ้โหไอสัตว์กูบอกเลยคือกูตั้งใจไปโรงหนังอีเชี่ยกูนึกว่าสวนสนุกมึงคิดภาพเด็กแม่งวิ่งลงขึ้นบันไดแบบไอสัตว์น้องโรงหนังเฮ้ยแล้วทีนี้ไอโรงหนังอะแบบพูดไงดี ไอเสียงวิ่งขึ้นลงบันไดมันค่อนข้างดังเว้ยทุกคนแบบมันจะแบบปึ้ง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 แล้วกูจะดูหนัง <laughs> แล้วน้องแบบวิ่งขึ้นลงตึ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 งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เชื่อไหมทุกคนเหตุการณ์มันทำให้ผมแบบไม่อยากเข้าโรงหนังเลยอะแต่กูก็อยากเข้าอยู่ดีเพราะกูมีหนังที่กูอยากดู <laughs> ต่อไปจะเป็นเรื่องสุดท้ายเออผมก็มันมีครั้งหนึ่ง กูไปนั่งดูอนิเมะเป็น movie ผมเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนนะนะไม่ไม่ค่อยได้ตามมังงะตามแค่อนิเมะก็ไปดูมันเป็น The Movie ผมก็ไปนั่งดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเนี้ยที่นั่งกูอยู่อยู่ตรงนี้สมมติสมมติที่นั่งผมอยู่สักประมาณผมอยู่ล็อก D แล้วกันอ่ะเบอร์สิบทุกคนอ่ะด้านบนผมอ่ะจะเป็น C เบอร์สิบด้านบนกูอ่ะเขามากับเพื่อนแล้วไอ้เพื่อนที่นั่งข้างอ่ะแบบไม่ได้ตามอนิเมะไม่ได้ตามอะไรเลยเคียนี่ก็เสือกใจดีเล่าทุกอย่างให้แม่งฟังคือมันเล่ากระทั่งเนื้อเรื่องของ movie อ่ะทุกคน get ปะไอสัตว์กลายเป็นกูนั่งฟังมัน spoil ไอ้เหี้ย <laughs> spoil ไม่ติดมากหรอกแต่ว่าแบบไงดีอะ มันก็แบบแอบหงุดหงิดในใจนิดนึงแล้วกันคลิปนี้ก็แค่แบบมาเล่าประสบการณ์โรงหนังที่ <laughs> นั่นแหละ ทุกคนเคยเจอโรงหนังแบบไหนบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์แชร์กันอยากรู้อยากรู้หรือว่ามีแค่กูคนเดียวที่แบบหงุดหงิดกับอะไรแบบนี้คลิปนี้ก็จบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยกดติดตามด้วยโอเคไว้ อี พี หน้าจะมาเล่าเรื่องอะไรก็เจอกัน
I don't care what you want say แล้วผมไม่สนว่าใครจะพูดยังไง ไม่ว่าตอนสุดท้ายไม่ว่าอาจจะเดแต่เขาจะไม่เสียจากสิ่งที่ทำลงไป My goal is not your goal ไม่มีสิทธิ์มาพูดไม่ว่าจะอะไร What you want to be ฉันจะ go ถ้าเกิดไม่เคยจะช่วยก็ให้หุบปากไปดิว่าเฮ้ย I don't care what you want say
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON